ทาวน์โฮม 3 ชั้นที่อยู่ใกล้ห้างแฟชั่นไอส์แลนด์ ต้องที่นี่เลยค่ะ ดิ เอ็กซ์คลูซีฟ วงแหวนรามอินทรา ที่มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ สวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น และระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง จุดเด่นของทาวน์โฮมหลังนี้คือเป็นบ้านที่ก่ออิฐปูนทั้งหลัง หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เนื้อที่ดิน 19.3 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน 170 ตารางเมตร หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอนและ 4 ห้องน้ำค่ะ ลืมบอกเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังริมนะคะ อยู่ติดกับสวนหย่อมค่ะ ตัวบ้านภายนอกนะคะ เจ้าของก็ทาสีใหม่ใช้สีแบบเช็ดล้างออกได้ด้วยค่ะ โบมองว่าหมู่บ้านนี้ดีนะคะ ติดถนนเมนไม่ต้องเข้าซอยค่ะ เดินทางสะดวกได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นคูบอนหรือสุขาภิบาล 5 นะคะ และยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ ติดกับทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนัดชมได้นะคะ กับโครงการนี้ค่ะ ดิ เอ็กซ์คลูซีฟ วงแหวนรามอินทรา